สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับ สวัสดียามแลงนะครับ วันนี้คนบนดอยก็มีไข่มดแดงนะครับ นี่ จะมาเยะเมนูที่ง่ายๆครับง่ายแงบแคบหูครับ แต่หูกับเขาว่ามันโอ้อร่อยล้ำมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่คือไข่มดส้มของเราครับในห้องมดส้มเพราะว่ารสชาติมันส้มนะก็ตัวมันเนี่ยเนาะตัวมดมันจะมีรสชาติส้มมันเปรี้ยวนะครับเนาะ อ่าส่วนภาคอื่นห้องไข่มดแดงครับเพราะว่าเรียกอาจจะเรียกตาม สีของตัวมดมันออกแดงๆนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไป ล้างเอาแป้งออกก่อนครับนี่ตอนปัญหามาใส่แป้งมาครับ นี่ไปล้างก่อนนะครับ มาตอนนี้มันล้างเอาแป้งมันออกก่อนนะครับ แป้งกับแป้งมันนะครับไม่ใช่แป้งเด็กแคร์เนาะ โอเคเอาเดี๋ยวเบาน้ำหน่อยครับ ล้างน้ำออก ดอก พอแป้งมันออกแล้ว ลงตามมาเอาใส่ยางไปพูดละ เออนั่น เออ เฮ้ย นี่ก็ล่างเอา ตัวมดสีดำใบม่วงใบไม้ครับเอา สิ่งสกปรกออกไปหมดแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวเอามา ทำการก้อยไข่มดส้มกันเลยครับ ใส่ถ้วยใหญ่ๆลงไปครับ โอเคปรุงรสกันเลย ปลาครับ สักสองไว้ก่อนเนาะ ปลา ผงนัวครับ พริกป่นครับ นี่แล้วแต่ชอบครับเนาะ เผ็ดนักเผ็ดน้อยครับ ต่อไปใส่ผักสมุนไพรเขาครับ หอมแดงครับท่านผู้ชม นะครับ พริกแดงมีครับสีแดงๆครับ นี่ผักชีไว้เลยครับจีรังครับ ด่วนครับ สะระแหน่ครับ เหลือไปสักหน่อยครับโรยหน้าเอา หอมผักชีครับ บีบมะนาวลงไปเลย นี่ครับถ้า ไผ่เบามากรสชาติของเจ้าตัวมดส้มเราก็ต้องใส่ออกตอนแรกนะครับ แต่คนมาดูว่ามันส้มดีครับรสชาติเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ จะช่วยทำให้เราประหยัดมะนาวเลยครับ โอเค ก็เอาสักตัวอีกก่อนครับ ต่อไปข้าวคั่วครับ คั่วหอมๆ ใส่ไปส่วนหนึ่งก่อนครับ มา นี่ก็โกนเบาๆครับท่านผู้ชม ไข่มาบีบเตะครับนี่ <laughs> นี่ครับ ก้อยไข่มดส้มครับ พริกไข่น้อยลงไปก็หา แต่สีสันน่ากินมากครับตอนนี้ อื้อหือ กินมาแล้วครับ กินมาละ กินมาแล้วครับ โอเคตะโกนหลายเถื่อนะโอ้ยดูครับ อันนี้ ชิมก่อนนะครับ ชิมดูชิมดู นี่ครับจอนมันเป็นข้าวคั่ว <laughs> อ่ะดีเราจะได้หอมครับ เดี๋ยวลองชิมดูคำเล็กๆก่อนเนาะดู <laughs> อืม สุดยอดครับ อร่อยแซ่บมากครับถ้าพริกกับเกลือครับจะเอามา ครับเทใส่ นะครับ ถาดตองกล้วยของเราครับปอดโถนะครับสุดยอด โรยผักเข้าไปครับ นะครับ สุดยอดครับ เสียดายมีผักกับครับเนาะข้าวคั่วโรยมันน้อยบ่ นี่พุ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 หน้าเป็นน้อยครับ โอ้โหนี่ครับก้อยไข่มดแดงนะครับท่านผู้ชม ดูครับ คนบนดอยชอบแบบนี้ครับมันมีตัวมดส้มอยู่ด้วยครับมันส้มแบบ เปรี้ยวดีครับ นี่ครับ นี่ นี่เราตักคำใหญ่นะครับสุดยอด ก้อยไข่มดแดงครับแซ่บๆยามค่ำยามแลงครับผมนี่ สุดยอดครับ โอ้โหตอนแรกว่านึกว่าผมมีผักกับแล้วนะ <laughs> ไปดูในตู้เย็นมีอยู่นะครับ คนบนดอยขอชิมแบบ คือท่านผู้ชมดูแบบคำ เล็กๆก่อนเนาะ เอาเล็กๆเนาะ เล็กไปไหมฮะ <laughs> โอ้โหครับ กินไข่วันละ วันนี้ถ้าจะเป็นสองสามพันใบป่ะนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับอือหือครับ ดูฮะ อือหือ เข้าไปข้างแรก ส้มเค็มกลมกลมหอมข้าวคั่ว พอครบเข้าไปใน ตัวไข่มด เป็นความมันครับแตกต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บครับ พอครบโดนตัวมด ก็จะส้มไปแหมยางครับอืมอร่อยครับ สุดยอด กลิ่นก็มันสวยครับ ไข่มด เขาล้างน้ำอย่างดีแล้ว แต่ก็ยังอาจจะมีเชื้อหลงเหลือครับ สักหน่อยครับท่านผู้ชม ฆ่าเชื้อด้วยน้ำแร่ครับน้ำแร่ สักแก้วหนึ่งครับยำแรงครับ นี่ครับโบกใหญ่ไปเลยเนาะมาครับจดแก้วครับ เฮ้ยสวรรค์ยำแรงครับท่านผู้ชม มาดูนี่ครับ อันนี้นะ ทั้งบ้านนะครับมีคนบนดอยกินได้อยู่คนเดียวเนาะ ไอ้ไข่มดส้มเนี่ยเนาะ บางคนเปิดแป้บางคนก็มากินนะครับเนาะ แต่เฮานี่จดได้หมดครับนี่ทำไม่ใหญ่ อืม มันมีตัวมด อยู่ตัวกับดีอย่างนะครับ คนบนดอยชอบมันส้มเลย ส้มมันจางจ้องมันเป็น มาห้องอย่าง ชีมันอะไรอย่างมันหัวมันจะส้มครับ เดี๋ยวมะเขือกุ้ยครับเนาะ อือหือ กุ้ยแตนข้าวนึ่งครับ โอ้ย โดนพริกแดงครับ เช็ดชัดใจดี อย่าง แมงมาทุกตัวจะมากินแมงมา ไปเนอะนี่ยับฮักคอนะเฮ้ย ถั่วครับ นะครับ หอมใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวนี้ถึงเป็นฤดูร้อนแต่ก็มืดเร็วครับ หมอกควันมันเยอะ เมื่อกี้ยังแจ้งอยู่เลยเนาะ เข้าใจมาก กินจนหมดแล้วมันส้มนี่ครับ เนาะ เผลอกำเดียวหายไปกึ่งแล้วนะ <laughs> นี่เอา หาครับท่านผู้ชม เอาคาเวียร์มาแลกก็ไม่ยอมครับณตอนนี้นะ ที่ไปยอมกับพ่อผมเคยกินมันรสชาติเป็นยังไง <laughs> แต่เนี่ยลำสุดยอด ไข่มดส้มบ้านเฮา แรงมากินพักอีกก็ดีอะ มันเบาต้องเลยครับ มะเขือกำกึ่งแกนไปเลย อุ้ยครับ ไข่มดแดงครับ ไข่มดส้ม อืม สุดยอดแซ่บมาก โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ